คู่ชิงเอเชียนคัพ 2023 จอร์แดนพบกาตาร์ใครจะเป็นแชมป์วันนี้ผมเลยนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย หรือเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งทำการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 12 มกราคม จนไปถึง 10 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งรอบแรกประกอบไปด้วย 24 ชาติ ก่อนล่าสุดจะเดินทางผ่านผลงานจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างจอร์แดนกับกาตาร์ โดยผลการแข่งขันรอบ 4 ทีมสุดท้าย หรือรอบรองชนะเลิศมีดังนี้ จอร์แดนชนะเกาหลีใต้ 2-0 อิหร่านแพ้กาตาร์ 2-3 ทั้งคู่เคยพบกันมา 9 ครั้ง จอร์แดนชนะ 2 ครั้ง กาตาร์ชนะ 6 ครั้ง และเสมอกัน 1 ครั้ง โดยที่จอร์แดนทำประตูได้ 9 ประตู ส่วนกาตาร์ทำได้ 16 ประตู กาตาร์เป็นแชมป์เก่าจากครั้งที่แล้ว และในฐานะเจ้าภาพจึงถือว่าได้เปรียบอย่างมาก ทั้งเสียงเชียร์และกำลังใจ อย่างไรก็ตามก็ห้ามประมาทจอร์แดนเด็ดขาด เนื่องจากจอร์แดนกำลังมีความมั่นใจอย่างมาก โดยในรอบรองชนะเลิศสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้เต็งหนึ่งของรายการไปแบบสวยหรู 2-0 โดยนัดชิงชนะเลิศจะเตะกันวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้เวลา 4 ทุ่ม พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณครับ